กูลืมแท็ก กูลืมแท็กมาเวลแล้วกูแท็กก่อน ตัด ไม่เหลือ ไม่ตัดไม่ตัด อย่าสูงนะอย่าสูง ใช่ถูก ไม่ตัด ได้อีกเออได้อีก สรุปก็คือคนดูไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินดิอ๋อกูปิดอันนั้นไงกูปิดอันนั้นน่ะ กูปิดอะไรอ่ะ อันนั้นอ่ะที่กูบอกมึงอ่ะที่ว่ามันกินสเปกอ่ะ
อ๋อบอดแคสต์
เออ broadcast ห้าเอาใหม่
เข้าใจได้
5 4 3 2 1 action ช้าดาใช่ทุกคนพี่ปิด
อ่ะช้า
ช้าดา ช้าดา ช้าดาช้าดาช้าดาสวัสดีทุกคนนะคะ ช้าดามาอุ้ยทุกคนอย่าพิมพ์เร็วพี่อ่านไม่ทันมันไอ้นี่มันบังอ่ะ อ้าวมันบังไปแล้วอ่ะคนหนึ่งอ่ะใครวะสวัสดีน้องไอเซตนะคะบนน้องไอเซตมีใครหรือเปล่าสวัสดีนะครับลุงสวัสดีน้องก๊อฟนะคะทำไมน้องก๊อฟชื่อไม่เขียวอาจจะหน่อยนิดหน่อยนะ มาแล้วสวัสดีศิราวุธนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ใครเมนแรกแจ้งด้วยค่ะ
แป๊บนึงนะทุกคนพี่ขอ boost energy ก่อน boost energy boost energy boost boost ซี่ boost ซี่ boost ซี่มันเป็นหัวดิทำไงอะ
มึงเป็น
มันเป็นอยู่ปะ
Very good very good very
กูไม่เป็น
อ่ะ
good
พี่สวยอกหักจากนาราศาสตร์หรอ
แล้วให้กูทำไมกูอยู่ในห้องซ้อม
อ๋อออกไปเลยเหรอ
เอ้า กูก็ออกเดทต่อพี่สา
Very good very good very good.
แรงมาก
คิดถึงมากคิดถึงเก้งมาก
ออกไปเลยอีดาออกเข้ามาแล้วเจ๊ให้อภัยแล้วไม่เรากดเกมเลยออกเกมเลยเหรอ
ก็
อ๋อไม่ค่อยได้เล่นนานเออเข้าใจได
เอ้อ
มาวงมาเวลปีละครั้งสองครั้งหมอไม่เครียดว้า
เออ โอ้
ยเอาดีๆ ขอบคุณ donate จากน้องบินเลยนะตอนเสียนะคะอะไร
มันก็เหมือน มันก็เหมือนกับไอเนี่ยนั่นแหละอะไรนะเอาวีน่ะ
เอออุ้ยโอ้น่าสนใจ
ปีละครั้งสองครั้ง
น่าสนใจอย่าพูดน่าสนใจอยู่ วันไหนดีวะ
เอาไว้ในโปรเจกต์ก่อนสวัสดีค่ะประกาศ
ไม่มีชุด สวยๆเล่นแล้วไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะคุณ donate จากน้องบินเลยนะนาตาชาด้วยนะคิดถึงมากคิดถึงเก้งมากอุ้ยเก้งสวยเปล่า อุ้ยขอบคุณน้อง BK ด้วยนะคะขอบคุณน้อง donate จากน้องใบข้าวนะคะพี่สวยอกหักจากนารากะหรอใช่ค่ะ หน่อยอย่าเล่นนารากะไปก็ไม่มีผัวเล่นมา
เศร้านะ
3-4 ปีไม่มีผัว เปลี่ยนเกมค่ะคือเอาจริงป้าหลายคนก็แนะนำพี่ว่าเล่นเกมมันก็ต้องได้ผัวบ้างเล่นไฟองค์ก็ต้องได้ผัวบ้างเล่นนารากะก็ต้องได้ผัวบ้างเราเปลี่ยนไปเล่นวาโลไหมอะไรอย่างงี้พี่ก็บอกว่า วาโลฉันเล่นไม่เป็นอ่ะฉันไปก็โดนยิงตายผู้ชายก็ด่าสิ ฉันก็ไม่อยากเล่น
ถูก ต่างชาติมันบูลลี่นะคะ
โอ้นั้นเราก็เล่นมาเวลไงพอเราจะมีผัวในมาเวล
อย่าง
แล้วมาหาตามหาวิชั่น
ถูก
ชวนได้ยัง โอ้กว่าจะเข้าได้
ยังกำลังเข้ามันไม่ได้โหอีดอกเกม
อ๋อ
กากกว่านารากะแต่โหลดนานกว่ากูก็งงเหมือนกัน
เลิศคิดถึงใช่ปะ รูปภาพมันกากกว่านารากะนะดีๆคิดถึงมากค่ะแล้วคนในเอาจริงอย่าเพิ่งไปนึงเพื่ออ่านเมนเมาส์ก่อนอีหล่ะ
<laughs>
<laughs> ชีวิตติดเมาส์แป๊บนึงสวัสดีทุกคนนะคะพิมพ์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวอ่านย้อนหลังแน่นอนนะคะ
เชิญมา เชิญมา <laughs> ใช่ค่ะ
อีดอกคือเกมนะในเกมมีอยู่อ่ะฝั่งละ6คน12คนนารากะ60คนยังไม่กระตุกเลยถ้าไม่อยู่ที่เดียวกัน
อืม
ถ้าอยู่ที่เดียวกัน frame rate ก็ drop นิดเดียวปะ อีดอก
ใช่นาฬิกาดรอปนิดเดียว
โอ๊ยไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้เอาแรงหรือว่าเอาธรรมดาก่อนเอาธรรมดาก่อนไหม warm ก่อนไหม
ธรรมดา
warm ก่อน นะคะ
อาจจะช็อกตายก็ได้ถ้าไปแรงกูน่ะ
คิดถึงมากค่ะสวัสดีวาวซ่านะคะคิดถึงทุกคนเหมือนกันเป็นไงบ้างพี่อ่านเอาจริงพี่ test ระบบไงอยากรู้ว่าทุกคนจะคิดถึงกันไหมสมมติถ้าเราลองหายไป
ถูกต้อง
ลองแกงหายไปอย่าอยากรู้ใครจะตามหาก็เรื่องของมันนะคะถูกเอาจริงหายไป3ใช่ปะวะ
คิดถึงทุกคนนะคะ
อาทิต ย์จันทร์อังคาร3วันแอบไปซ้อมร้องเพลงมา
ถูก
อ้าว
จะเดย์แล้วนี่
เฝ้าเราจนผ่านจะมาเป็นอ้าวทำไมตอนก่อนขึ้นมันร้องได้วะ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน <laughs> สิผู้หญิงคนนี้บ้างเฝ้ารอจนผ่านจะมาที่ใต้ลมไม้เรียงรายสลับอุ้ยและเมื่อท้องฟ้าพันมืดดับแกสีบที่ฟังได้ดำเดินมา
โมเมน
อะไรโมเมนต์ไหน
โมเมลดาหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย รู้แล้ว ซื้อเอาจริงปะแอบไปพากสโนไวท์มา หายไป3วันคือ เสียงหายเห็นปะ
เอาเป็นคนแคะ
คือพี่อะเสียงหายเพราะว่าพี่ไปพากสโนไวท์มา ใช่ไหม ลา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 
ซัมวันเพย์ไอรอนแมน ตัวผู้ชายใครจะเล่นง